หลังจาก3 ปี ฉันบังคับให้หวังจินเจียนเป็นแฟน แล้วก็บังคับเขาเหมือนหุ่นเชิด เขาเสียชีวิต เพราะช่วยฉันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ คุณหมอบอกว่า เพราะเขาไม่มีความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ต่อมาเมื่อฉันทำความสะอาดมรดกที่เหลืออยู่ ฉันพบสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ภายในคลิปหนีบเต็มไปด้วยบิล และเอกสารจากครั้งที่หวังจินเจียนแอบช่วยเหลือแสงจันทร์ส่องประกายของเขา แสงจันทร์สีขาวของเขามาหลายปี แต่ที่หน้าสุดท้ายกลับเขียนว่า เซงยิง ฉันเกลียดเธอที่สุดในโลก เซงยิงก็คือฉัน ดังนั้นหลังจากที่ฉันเกิดใหม่ และกลับมามีชีวิตอีกครั้งในวัย 17 ปี สิ่งแรกที่ฉันทำคือฉีกสัญญาที่หวังจินเจียนเพิ่งเซ็นลงไป เด็กหนุ่มวัย 17 ปีมองเศษชิ้นส่วนที่ร่วงหล่นลงมาบนพื้นอย่างเงียบๆครึ่งวันต่อมา มุมปากของเขาก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ย เสียงเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยเป็นอะไรไป คุณหนูใหญ่ในที่สุดก็รู้แล้วว่าการขายร่างกายเพียง 10 ปีนั้นยังไม่พอ ฉันยังไม่หายง่วงเลย การฉีกสัญญาเมื่อกี้เป็นเพียงปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณเท่านั้น 10 ปีไม่พอ แล้ว 20 ปีล่ะ 30 ปี หรือตลอดชีวิต เห็นฉันเอาแต่มองเขาอย่างโมลอย ในสายตาของหวังจินเจียน ก็ฉายแววเข้าใจขึ้นมาเล็กน้อย เขาหยิบปากกาขึ้นมาอีกครั้ง ทำท่าทางคุ้นเคยเป็นอย่างดี สัญญาใหม่ เตรียมเสร็จแล้วเหรอ ตอนเย็นฉันต้องไปทำงานพิเศษอีก ไม่สามารถมาสายได้ สีหน้าของเขาเรียบเฉยราวกับกำลังพูดถึงสภาพอากาศวันนี้ ฉันหลุดปากพูดว่า ไม่มีสัญญาใหม่ พูดจบประโยคฉันถึงรู้ว่าเสียงแหบมาก เลียริมฝีปากที่แห้งผาก ฉันสั่งตามนิสัย หวังจินเจียน ฉันอยากดื่มน้ำ แต่งงานกันมา3 ปี เขาดูแลฉันดีมาก แต่ทันทีที่พูดจบ เมื่อเผชิญหน้ากับดวงตาดำขลับที่แฝงไปด้วยความเยาะเย้ยนั้น ฉันก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า คนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่หวังจินเจียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งได้เรียนรู้ที่จะแสงทำเป็นถูกฉันปราบ คอฉันตีบตัน ฉันอยากจะอธิบาย ฉันไม่ใช่แบบนั้น อ๋อ ที่แท้ก็หาทางใหม่มาแกล้งฉันอีกแล้ว หวังจินเจียนทำท่าคุ้นเคยอีกแล้ว เขาลุกขึ้นรินน้ำให้ฉัน ท่าทางชะงักไปครู่หนึ่งก่อน จะเติมน้ำเย็นลงไปอีกเล็กน้อย ถ้าอยากเปลี่ยนข้อตกลงในสัญญาก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณวางใจได้เลย เรื่องที่ฉันสัญญาไว้กับคุณพ่อของคุณ ผู้จัดการทั่วไปเซิง ฉันจะทำให้สำเร็จค่ะ มือของเขาจับแก้วน้ำแน่นมาก จนเห็นข้อกระดูกทุกข้อ แต่เมื่อนิ้วของฉันสัมผัสโดน โดยไม่ได้ตั้งใจ เขาก็สะดุ้งดึงมือกลับอย่างรวดเร็วราวกับทนไม่ได้ การกระทำเล็กๆนั้นทำให้จมูกของฉันแสบมาก น้ำอุ่นกำลังพอดี ฉันก้มหน้าดื่มน้ำ รีบปิดบังไว้ มุมตาแดงก่ำ หวังจินเจียนเป็นคนรักษาคำพูดจริงๆ แม้กระทั่งหลังจากนั้น เมื่อพ่อของฉันล้มป่วยอย่างกระทันหัน หวังจินเจียนก็แบกรับภาระทั้งหมดของกลุ่มบริษัทเซิ่งซื่อไว้ แต่เพียงผู้เดียว ฉันก็ไม่เคยคิดที่จะใช้โอกาสนี้ยกเลิกสัญญาเหมือนกัน แม้กระทั่งในอุบัติเหตุทางรถยนต์ ปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือการกอดฉันไว้ในอ้อมกอดเพื่อปกป้อง คุณหมอบอกว่าหวังจินเจียนไม่มีความตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ดังนั้นผู้ที่หมดสิ้นความปรารถนาในชีวิตจึงทำพินัยกรรมไว้ล่วงหน้า มอบทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ฉัน หวังจินเจียนดีมาก เพียงแต่เขาไม่รักฉัน โชคดีที่ฉันยังมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ไม่มีสัญญาใหม่ ฉันวางแก้วน้ำลงแล้วพูดซ้ำ ฉันจะไม่บังคับให้คุณเซ็นสัญญาอะไรอีกแล้ว ความเงียบปกคลุมไปทั่ว หวังจินเจียนมองฉันครู่หนึ่ง สีหน้าของเขาดูเหมือนจะเข้าใจแล้ว เขาหยิบการ์ดแม่เหล็กใบหนึ่งออกจากกระเป๋ามาวางตรงหน้าฉัน นี่คือเงินที่คุณถิ่นนำมา ผมยังไม่ได้แตะต้องเลย ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันรีบคว้ามือเขาด้วยความตื่นตระหนก ฉันรู้ว่าเงินจำนวนนี้มีความหมายอย่างไรสำหรับหวังจินเจียน พ่อติดการพนัน ปู่ป่วยหนัก ชาติที่แล้ว ฉันใช้สิ่งเหล่านี้ เพื่อบังคับให้คุณเซ็นสัญญาขายตัวเป็นเวลา 10 ปี คุณสามารถรับเงินของพ่อฉันได้ สัญญาก็สามารถลงนามได้ หมายถึงสัญญาฉบับธรรมดาครับ ค่ะ พ่อของฉันลงทุนให้คุณ คุณจะเลือกทำงานที่เชงชีหลังเรียนจบ หรือจะคืนเงินทีหลังก็ได้ แต่ฉันไม่ต้องการให้คุณอยู่ข้างฉันตลอดไปอีกแล้ว ฉันก็จะไม่บังคับให้คุณต้องชอบฉันอีกเหมือนกัน การมองเห็นของฉันเริ่มพร่ามัว ฉันก้มหน้าลง ไม่รู้ตัวว่ามือของฉันกำลังกำแน่นมือของหวังจินเจียน จนกระทั่งเขาพูดอย่างเย็นชาว่า มือเหรอ ยังไม่ทันได้ตอบสนอง ความประหลาดใจในดวงตาของหวังจินเจียน ก็หายไปอย่างรวดเร็ว แทนที่ด้วยความว่างเปล่า เขาพูดอย่างไม่แยแสว่า ครั้งนี้คุณหนูใหญ่จะเล่นอะไรอีกแล้ว หรือว่าอยากใช้โอกาสนี้ทำลายงานสุดท้ายของฉัน เพื่อให้ฉันต้องวนเวียนอยู่กับเธอต่อไป เมื่อเห็นใบหูของหวังจินเจียนแดงก่ำด้วยความโกรธ ฉันก็อ้าปากค้าง แต่ก็ท้อแท้เกินกว่าจะพูดอะไรออกไป เพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ฉันเคยทำจริงๆ ฉันตกหลุมรักหวังจินเจียนตั้งแต่แรกเห็น ดังนั้นเมื่อฉันรู้โดยบังเอิญว่าเขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกับเพื่อนสนิทของฉัน ไทงไมชุก มาลุกทูทู ฉันจึงตกใจและรีบก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ใช้สัญญาฉบับนั้นเพื่อผูกมัดเขาให้อยู่ข้างกายฉัน ตั้งแต่เด็กฉันก็มีนิสัยที่ชอบควบคุมและหวงแหน ฉันคิดเสมอว่าเมื่อเวลาผ่านไป หวังจินเจียนจะชอบฉัน แต่เมื่อเขาเสียชีวิต บันทึกประจำวันก็ยังคงมีเพียงประโยคเดียวว่า ฉันเกลียดคุณ ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นหรอก ฉันจะเชื่อคุณได้อย่างไร เพราะฉันไม่ชอบนายอีกแล้ว เมื่อพูดประโยคนี้ออกมา ความรู้สึกอัดอั้นในใจ ก็ดูเหมือนจะคลายลงไปบ้าง ฉันพยายามยิ้มออกมา พูดอย่างจริงจังว่า หวังจินเจียน ฉันจะไม่ชอบนายอีกแล้ว และจะไม่บังคับนายอีกด้วย หวังจินเจียนมองมาที่ฉัน ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้เลย จนกระทั่งถึงเวลาที่เขาจากไป เขาก็ยังไม่พูดอะไรเพิ่มเติม คงไม่เชื่อใจฉันอยู่ดี บัตรใบนั้นถูกทิ้งไว้ ฉันคิดสักครู่ ถือบัตรไปหาพ่อ หลังจากยืนยันซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าว่าผมไม่ได้ใช้กลยุทธ์ถอยหลังเพื่อไปข้างหน้า พ่อของผมก็ตกลงที่จะสนับสนุนหวังจินเจียนต่อไป แต่ก่อนหน้านั้น เขาต้องคุยกับหวังจินเจียนสักหน่อย ฉันถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไม่กี่วันต่อมา ฉันพยายามไม่ไปตามหาหวังจินเจียน ห้องเรียนเสริม และห้องเรียนปกติอยู่คนละชั้นกัน ดังนั้นการที่ไม่เจอกันทั้งวันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ในสายตาคนนอกมันกลับเป็นการแสดงออกว่าฉันตั้งใจหลีกเลี่ยงหวังจินเจียน ไม่น้อยที่แอบเดาว่าฉันกำลังแสดงละครเรื่องอะไร แม้แต่เซี่ยหยวนฉางก็ยังอดทนไม่ไหว ต้องวิ่งมาหาฉัน บอกฉันล่วงหน้าหน่อยสิ ต่อไปนายจะโทนมันเด็กน้อยหวังจินเจียนแบบไหนอีก สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ที่จะก่อเรื่องในโรงเรียนไม่มีใครรู้จักกัน ตามลำดับอาวุโส ฉันต้องเรียกเซี่ยหยวนซางว่า คุณลุง แต่เราสองคนเข้ากันได้ตั้งแต่เด็ก เล่นด้วยกันมาตลอด ก็เลยไม่ใส่ใจเรื่องนั้นเท่าไหร่ ฉันมองเขาด้วยสายตาขวางๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ถูกเลย ไม่ถูกเลย เซหยวนจองแสดงสีหน้าแปลกประหลาด เขาโอบแขนรอบคอฉัน ลดเสียงลง เมื่อก่อนทุกครั้งที่ฉันพูดถึงหวังจินเจียน ดวงตาของนายจะสว่างวารดเหมือนโคมไฟส่องทาง ทำไมถึงซึมเศร้าแบบนี้ล่ะ เด็กนั้นรังแกคุณเหรอ พูดถึงส่วนหลัง น้ำเสียงของเขาก็ห้าวหาญขึ้น ไม่มีการกลั่นแกล้ง ฉันแค่คิดได้แล้ว ฉันปัดมือเซี่ยหยวนฉางออกไป แต่ก็รู้สึกได้อย่างไวว่ามีสายตาหนักอึ้งกำลังจับจ้องฉันอยู่ แต่เมื่อมองไปรอบๆฉันก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย เป็นอะไรไป เซหยวนจองเข้าใกล้ฉันมากขึ้น เขาหยุดชะงักกระทันหัน ลูบต้นคอ ทำไมฉันถึงรู้สึกเย็นๆที่หลังจังนะ ไม่ถูกแล้ว นายพูดว่าอะไรที่คิดได้ชัดเจน ฉันไม่ชอบหวังจินเจียนอีกแล้ว โอ้ไม่ชอบหวังเหรอ ไม่ชอบแล้ว เสียงของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ต่าเวินฉาง พอดีฉันกำลังปวดหัว ไม่รู้จะทำยังไงดี เพื่อหยุดปฏิกิริยาที่เกินความจำเป็นของเซี่ยหยวนฉาง เสียงที่คุ้นเคยถึงกระดูกดำก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ฉันไม่หันกลับไปมอง แต่ร่างกายแข็งทื่อไปก่อนหนึ่งก้าว เซยวนจางเอามือเท้าไหล่ฉัน ยื่นหัวออกมาอย่างหงุดหงิดแล้วพูดว่า เรียกพ่อของนายทำไม สายตาเย็นชาเลื่อนผ่านมือที่วางอยู่บนไหล่ฉัน แล้วก็หดกลับไปอย่างรวดเร็ว หวังจินเจียนถือสมุดแบบฝึกหัดกองใหญ่ สีหน้าเรียบเฉย ครูจินบอกให้คุณมาพบเธอที่ห้องทำงานหน่อย